โอเคนะครับพบกับผมอีกครั้งครับก <laughs> ับวอเตอร์ฟ <SaaS> ักและแขกรับเชิญครับผมคุณแฟบขอเสียงหน่อยครับผมโอเคนะแล้วเพื่อนๆคุณแฟร์ล่ะครับเหยียดไหมเหยียแม่เลยนะโอเคนะมาแล้วก็สองคนแล้วนี่ผมตัวแรกครับโซลิปเปอร์ครับมีการจองเลมเพจไว้นะแล้วก็มีอะไรวะเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะอ๋อดีไฟเออร์นะโอเค ว่าไงครับคุณแฟนครับวันนี้คุณจะเล่นตัวอะไรครับามาครับปลาไซส์หนึ่งตัวนะฮะเจดีเอเทอร์นะมาแล้วกูต้องแย่ง,งเเล่นแลมเกดอีด็กไหมโอเคนะบีเดเตอร์นะโอเคครับพบก,กับฝั่งผมล่นจะมีลิปเปอร์อัม์าดอนนะครับ ่<ข>อ,อแรมเพจะนะครับแล้วก็พีเดเตอร์ดีไฟเออร์ครับอีกฝั่งนึ่งจะมีแดมเปอร์นะครับกาเดเตอรนนะ์แล้วก็ตัวตัวล็อกเลยนะฮะเบอร์เซอร์เกอร์นะฮะมีปราไซจอมกวนตีนนะแล้วก็แพนด้านะฮะโอเคครับผมก็แดงก็มีตรงนี้รออนรนมรับจากดูจากรูปเกมนะฮะก็น่าจะโอเคนะสำหรับเกมนี้ชนะไม่ยากนะฮะ อะไรมินแน่ใจวะเนี่ยไอ้นะเชีย,กยโยก้กโเจ็ดแค่ึงบอกแลมเพดไปข้างล่างนี่แลมเพดครับแลมเพดแลมเพดไปข้างล่างได้ปะกูขอละร้อยเหนียวเดี๋ยวคนเหนียวเห็นไ,ไหม,ไมไเจอบอลสองหน้าแล้ว Thanks อ่านะขอบคุณมากนะครับผมอกขอบคุณมากผมได้ไอแฟนมังเป็นเฮี้ย,ยนะอะไรเนี่ยดรขึ้นถ้าถ้าไม่ให้ผมก็ด่าดิถ้าไม่ให้ผมก็ด่าดิ่าง่า คนลอนดอนมาเป็นคนลอนดอนด้วยไอ้เหี้ยจอนเฮียแหละ่งซับไทยมาเต็มตีนเลยไอ้เหี้ยมาแบบมาแบบภาษาคาราโอเกะเลยอ่ะอะกู เข้าดิสระอือขอรับคลิปชุดแรกครับผม,ม,ผมเฮ้ยข้างบนมีตัวเดียว,วยเลย,เย,ยโอเคนะก็เปิดมานาทีแรกก็ไม่มีการตุ๋ยอะไรเกิดขึ้นนะครับ ใงว่าทีมมันมีตัวฟาร์มหนึ่งตัวนั่นก็คือปาลาไซนั่เนเองนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนเนี่ยสำคัญเลยนะช็อตดีนายคลฟเนี่ยครับจะช่วยทำให้ได้ตังค์เร็วขึ้นนะเรารู้กันทังประเทศไ้ส์ฮเฮ้ยก็บอกไว้ไงสำหรับคนที่ไม่รู้นะ โอเคนะตอนนี้ก็เลนบนครับมีผมนะแล้วก็พีเดเตอร์ครับซึ่งทำการฟาร์มคีปอยู่นะส่วนด้านล่างครับจะมีแรมเพดนะฮะรลิปเปอร์นะฮะตรงกลางจะเป็นไฟล์ดีดดดไฟล์เออร์นะฮะทีมเขาทีมทีมทีมฝัม่งมานะ่าข้างบนก็จะมีเออ่เบอร์เซอร์เกอร์นะฮะตรงกลางก็จะเป็นแดมเปอร์นะฮะส่วนข้างล่างจะเป็นแพนด้าแล้วก็อะไรวะไม่ทันเห็น ปพนด้าแล้วอออะไรนะกัปตันเรือแจ็คอะแจ็คสปโร่นะฮะ<ม>โอเคนะ<ม>ส,บสบายสบายครับตอนนี้ไม่มีใครไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะยังไม่มีใครฆ่ากันเลยนะฮะ<ม>โอเคครับตอนนี้ก็นาทีที่5ผ่านไปนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังไม่มีบอดรัดกันเกิดขึ้นนะฮะยิงมุมคมบางที่จัง โอ้ oh, เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีการปอดรัดเ oh. กิดขึ้นนะโอ้โหฝั่งข้างล่างนะไปตุ๋ยเขาโดนเขาตุ๋ยซะง,งั้นนะอ้า oh. แต่แต่ลิปเปอร์บอกกู oh. ล้างแขนให้มึงเองนะโอ้โ oh. ห oh. คุ้มจริงๆนะครับตายไปสอง้ะทีมมัน สามแล้วนะโอ้โหจะสี่ตัวหรือไม่นะมีวาร์ปมาหนึ่งตัวนะไม่ใช่สิเพราะอ๋อปลาไซตที่ฟ้ามป่าอยู่นะมีวาร์ปามาหนึ่งตัวนะไม่ใช่สิอ๋ออ๋อปลา,าป่าอยู่นะยังยังจับไม่ทำได้ดีไปดีไปเออบอกกูไปก่อนแนละ้วลิปเปอร์นะฮะผู้ไ้วลิฟเตอร์

ไม่ต้องเ็นกาเสี่ยงไมอลยีแต่ว่าคือะอะไรครับผมออดิบมาใช่ไหมฮะออดิบครับผม 얘기 <shrielly> 좀좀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 좀 <shrie> <shrie> โอเคนะเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ชิบปลายแล้วเฮ้ยไอ้แหลมดูนี่ิปลายโอ้ไม่ไม่ได้ดูดีไฟอเลยนะ ว่างไงครับพีีเดเตอร์ตอนนี้ไอเทมไปถึงไหนแล้วครับกมรนะได้รองเท้าเนคโอเคครับตอนนี้ก็นาทีที่10แล้วนะครับก็มีการฆ่าเกิดขึ้นครับอทีะครก็ <30 S 3> ม่า,าเกิดขึ้นับองผมฆ่าไปหครับทีมของอีกฝั่งหนึ่งฆ่าไปหนะฮะก็แต่ว่าทีมผมยังได้เปรียบอยู่นะฮะ,นะ,นะงองอีกฝั่งนึงฆ่าไปน,านะฮะก็าทีมของด้เรียบกเกมขึ้นก็ได้นะ อะไรก็เกไ้ครอจรี่เกมได้นะเกอี่วายสัตว์มลึกไปหน่อยแล้วเนี่ยอรี่วายสัว์ความลึกไปหน่อยแล้วเนี่ยอะไรคนคนรีวิวคนรีวิวโชกากะครับ นิด,หน,นะนดหน่อยนะนิดหน่อยอ่าเรอเล่นนะจะแกะเขาบ้างไงเราเหมือนแบบจะชนะอยู่แล้วอะ <c oughs> ตอนนี้ก็ตัวผมเองนะก็เวลก่าวนะนะต้องไปช่วยด้านล่างนะกลัวไม่ต้องแล้วห่ะครับแตกแล้ว <c oughs> นาทีที่สิบสองนะป้อมล่างแตกไปแล้วนะครับนาทีีีไครับโอเคได้เห็นแล้วครับ Okay, right, ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้ว <c oughs> โอ้โหคุณหลอกผมอะ่ะ <c oughs> <c oughs> โอ้ยโดนป้าทีเดียวแบบอขึ้นหลอกลิปเปอร์บอกเย็ดเก้นะจุกคิปวไหเอเจอไปเจอแฟกเจลัมของเจอแฟกไม่ใช่แฟกเจลัมเจอแฟกของนะอะไรนะกัปตันนะ เอเดอร์เออกาดีเอเอร์โอเคแบ่งแต่งชุดยังกับนั่นน่ะไออะไรนะเออแจ็คสเปโอ่ะพาเลตออดแครีเบียนน่ะไมครับยน่ะเ้ยอผมไปตายนะเอ้ยอึดเว้ย ร้อยนะชิบหายไม่เหลือแล้วมึงอ่ะเย็นเก๊อย่างโหดอ่ะโอ้หตอนนี้ก็รู้ผลแล้วนะว่าใสๆนะ เปล่อย่านี้เราปล่าอ่อกาก็ <c oughs> มีคำสั่งจากริปเปอร์นะฮะกับตันทีมบอกว่าบีนะโหได้ฮะได้จัดไปนะคือ <c oughs> <c oughs> อยู่ต่อไปนะเน่าแน่นอนนะสม <So. S 2> ใช่ เอาวะไงครับตอนนี้เขาจะมาเอากลางคืนแล้วนะเนี่ยดิฟดิเดี๋ยวผมวิ่งไปอาางไอ้แฟงไปก่อนได้ปะไปไปก่อนได้ปะ,ไป,ไ,ปะไปแล้ว เล่นแล้วมึงเย็ดเก้ปมข้าขยะแตะนะฮะโอ้โหข้ามันสวยกว่าเย็ดชัดเม้น้เย็ชดเ้ ตอนนี้ก็นาทีที่ส6นะครับโอ้โหปอมแตกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็นาีทสิบหกครับโอ้โหออีกไนจะเกิดการประทะขึ้นหรือไม่ช้าอยู่ใหญ่แนละ้ว บอกว่าใช้อยู่ใหญ่ไปแล้วอ่าไม่กล้าใช่ไหมมึงไอสัตว์แม่งโอเคนะเขาบอกว่าบีก็บี B นะอย่าไปเถียงเขาครับการเล่นเกมนะออนไลน์แบบเป็นทีมเนี้ยก็อย่าไปเถียงกันนะอย่าไปด่ากันนะ อาจจะครับผมนะฮะอาจจะเกิดความเล้าฉานไปในทีมนะครับกล้าผมว่าไงครับเพื่อนแฝครับไม่ครับผมเฉยๆครับผมไม่ตายหรอกครับตายแล้วใช่ไหมครับที่มึงพูดนะครับโอ้รู้เลยครับกูตายไปรอบเดียวอยู่นะฮะไปครับผมครับเพื่อนเพื่อนมึงชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โยโอ้ยมาตลอดเลยอะ เอาฟีฟ้าอยู่ครับอยู่ไม่เจอเห็นพอนไปเลยครับผมครับโอเคนะพอว่างก็ไปดูช่องของผมนะฮะใน YouTube นะครับช่องช่องเนี่ยช่องเนี่ยช่องไอ้เรื่องรีวิวแอนแคนเนี่ยเอาไงต่อครับ รอต่อไปครับชัดเจนครับโอเคครับโอเคนะมาตอนนี้มาป้อมล่างนะฮะโอเคครับโอเคนะแน่นอนครับว่าปรสิตหรือปรสัยต้องฟาร์มอยู่แถวนี้นะฮะน้ชัดเจนครับสอบอุ่นๆนะเยี็ดเกนั่นไงไม่เหลือแล้วมึงอะไม่ไม่เหลือแล้วมึงอฮ้เอาเหลือเว้ยเหลืออะ ไม่เลี้ยวยังกูดิเออไรแก่ J J เฮ้ยตุ๋ยเลยไม่ต้องรอคลิปแล้วเนี่ยมีอะไรนี่มามามาเคลียร์ที่ผมบอกใครมีปัญหามาเคลียร์ที่ผมเลยนะผมรับผิดชอบเองที่ผมเลยนะตอนนี้เลยที่ผมเลย โอ้โหโอเคนะโอ้ยเจ๊นะใสๆนะตุ <Sustain able calculator> ๋เลยเนี <apology> oh, ah, ah. <ham le isses> oh, okay ่ย <aesthetic> ม <t rast> ีป hmm. <endeu Interviewer Kiss wei> ัญหาบอกมาเคลียร์ที่ผมนี่มีครับเคลียร์ไหนครับ อะไรครับปลาไสอะไรครับรู้สึกว่าทีมนี้ยังไม่ค่อยพูดอ่อไพจานะมีผมพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้โห <ช dot> อ๋อไม่พูดไม่ได้โอเคนะ ครับไนลิปเปอร์บอกทำไมกูดีนี่มึงพูดไม่ทันกูหรอกไงใช่มั้ยให้ผมซื้อของเลยได้ป่ะให้ผมซื้อของเลยได้ปะเอ้าเอ้าจัดเอา เอ้าอะไรเนี่ยฟีฟาก็เสียงดังจังเลยเนี่ยฟีฟาเนี่ยเคุณข้าเหมือนคนตายเลิกเบิกตายครับเดนแก่เหมือนด้าบตอนนี้โอ้โหนะลากมาชำระนะฮะเอาลครับหมดแล้วครับเกมดูนะไปแล้วครับตบฟ้าครับตบฟ้านะครับตบฟ้าครับเพนด้าบอก ยัดแค่ทำไมพวกมึงไม่มาช่วยกูบ้างวะอย่างเงี้ยโอ้ยยัดแค่ชิบหายเลยนะโอเคนะมาโอเคนะเรียบร้อยครับตอนนี้บวกกันยัดเอเอาไงครับแตมเปอร์ไม่เหลือแล้วมึงอ่ะ ไม่เหลือแล้วโอ้เสร็จกูแล้วมึงปาราไซว่าไงไม่มีคลิปให้สิงมึงจะเอายังไงกับกูโอ้ไม่ใช่แล้วเบอร์เซอร์เกอร์บอกโอ้ยไ่ใช่แล้วนะเย็นแก้โอ้ยิีบหายเลยพวกมึงอยู่ไหนวะเย็นแก่โอ้โอ้ยิีบหายเลยไม่เหลือแล้วมึงแลมเพล่ะ เฮรเก้ไอ <laughs> ้มันรอดไปเว้ยเฮอรเก้นั่นไงมึงไม่เหลือละนี่น่ะว่าไงครับพีเดเต้ครับโอ้ยว่าไงครับพีเดเต้ครับโอ้ยชิบหายแล้ว โซลิเบอร์บอกโซลิเบอร์บอกกูวหอตัวละพี่ยาตายห่าเรียบร้อยนะบาหล็กก็ไม่ได้นะเอาใหม่ฮะเอาใหม่ไม่เป็นไรฮะ One your under ตอนนี้ก็นาะทีี่23ครึ่งนะก็จากสกอร์คิวทีมบมคิวไป23นะทีมฝั่งตรงข้ามคิวไป11นะก็รูจ้จักรูปเกมแนละ้วใส่ๆนะ อะไรเกิดขึ้นแล้วอีกอย่างนึงครับป้อมครับป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลยนะป้อมผมนะอ่าดูครับดูดูเขาท่าเลยนะเยอทเกยังโหดคุณแฟร์ครับว่าไงครับโหดยังครับเอทเคแลมเบรดออกบิงไก่บิงไปลากใช่ไหมมาดูไอเทมนะเพื่อน แขกรับเชิญกับผมนะคุณแฟน่นะอ๋อเซนงยะฉะนะรองเท้าวิ่งเร็วมือฟาร์มนะก็เป็นไอเทมสแตนดาร์ดสำหรับพีเดเตอร์นะอึดครับอึดครับชนได้ครับตีแรงนะแต่บางคนอาจจะออกเป็นแบบแมคคิงบาไม่ใช่สิไออะไรนะมังกี้มังกี้เจาะเกาะอะไรประมาณนี้เบอร์เซอร์อะไรประมาณนี้นะแต่มันมันมันไม่อึดนะมันบางอะแต่ก็ดีนะเป็น ถือว่าเป็นดาเมจหนักๆเนาะแต่ถ้าโดนลุมทีเดียวก็ตายนะแต่ถ้ามีเซงยาฉานี่ก็อึดนะวิ่งเร็วด้วยตีเร็วด้วยนะเหยียดเก้เหยียดเก้ชี่หายแลวเมืองเหยียดเก้จั่วลมไอ้สัตว์้ย้ช่วยหน่อยดิกูดกูดมามาช่วยหน่อยเอ้ยเอ้ยชิบหายเอ้ยี่นี่โอ้โหชิบหายนะทีมันก็เออคลึงหลอดกันเลยนะ สอรี่สอรี่นี่คร enfin> ูส่งมึงไปเป็นตัวล่อใช่ไหมออ่านะครับความจริงอันี้คือแผนนะใช่หรือเปล่านะข้างบนก็ทำการเอาทาวเวอร์กันแล้วนะ ดูโอ้โหนะดูว่าพีพิเนเตอร์ตั้งยาฉานะอึดนะโคตรอึดเลยนะโดนลุมตั้งนานนะกว่าจะตายนะแลมเพจบอกกูไปช่วยแล้วนะโอ้โหเกมจะพิกหรือไม่นะเรียบร้อยนะโอ้เกมจะพิกหรือไม่นะเรียบร้อยนะะอ่า domination เลยนะ เฮ้ยช่วยหน่อยได้ปะโอ๊ยยิ่ไปแล้วงี่เง่าเลยกูนะสอรี่สอรี่โอ้ตอนตอนแรกก็เห็นกันมาสองคนก็นึี่ว่าจะขึ้นป้อมไงไปไปมามาเอ้ากูคนเดียวเฉยนะโอเคผมผมขอโทษแล้วกัน ณจุดณจุดจุดนี้นะสโลรี่สโลรี่สกอร์ของผมแกก็คิวสองตายสี่แอดซีดสิบสามนะก็ส่วนมากได้แต่แอดซีดนะฮะกวัวเกมพิกกว่าเฮียดูดิตายทีละคนอ่ะรวมต้งกูด้วยอ่ะไม่แต่ไม่พิกแล้ววะเมื่อกี้มันไม่มีใครมาช่วยเนี่ยโอ้โห

ไ้นไอนนาปไปอ่จังกอดไอ้แพนด้ามึงหลายทีกับกูละมึงหลายทีกับกูละโอ้นะนะก็ับเบิ้ลคิวไปนะผมเฮียแฟ นะทำการวัดคนามีครับตอนนี้มาลุ้นกันครับว่าจะชนะหรือเปล่านะโอ้ยมีคนหนึ่งบอกกูสู้ได้สัตว์กูสู้ได้โอ้แต่ไม่ไหวแล้วบอกโอเคนะชะนะไปอย่างสวยงามนะกับสกอร์35ต่อ17นะฮะในนาทีที่29นะครับโอเคครับไม่เสียป้อมด้วยไม่เสียป้อมซับป้อมด้วยนะโอเคนะ การรีวิววันนี้คุณแฟมีอะไรจะกล่าวทิ้งทวนให้กับเพื่อนๆที่ดูอยู่ปะครับไอ้แฟมีอะไรจะกล่าวทิ้งทวนไหมฮะมีอะไรจะกล่าวทิ้งทวนให้กับเพื่อนๆที่ที่ดูอยู่ปะอ๋อไม่มีครับไม,ไม่มีนะ,ะมารับชมการรีวิวครับโอเคนะคนะแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเพื่อนแฟล่ะครับโอ้เสียงดังมากครับโอเคนะขอบคุณมากครับก็สวัสดีครับผม どうぞ。